จอยมือถือรุ่นนี้อาจจะเป็นตัวจบของใครหลายๆคนได้เลยนะครับ นี่คือจอยเกมจากแบรนด์ Cool Shark นะครับในรุ่น jk02 นะครับ เป็นจอยเกมแบบบลูทูธนะครับ แล้วก็มีพัดลมติดมาให้ด้านหลังของจอยด้วยนะครับ ตัวนี้เนี่ยผมได้มาในราคาประมาณ 800 บาทนะครับ ซึ่งผมสั่งมาจาก AliExpress นะครับ แต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยใน Lazada Shopee เนี่ยบางร้านก็เอามาขายเหมือนกันนะครับผม แต่ว่าก็จะเป็นร้านที่สั่งจากต่างประเทศเหมือนกันนั่นแหละครับผม เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์มาให้แล้วกันนะ ถ้าเกิดว่าใครสนใจนะครับดูรีวิวแล้ว วัสดุที่เขาเลือกใช้เนี่ยก็จะเป็นวัสดุแบบพลาสติก ราคานี้เนี่ยผมถือว่าผมรับได้นะครับ มันมีคุณภาพที่ดีกว่าวัสดุดีกว่าจอยตัวนี้นะครับผม ตัวนี้เนี่ยเป็นจอย DSP D3 นะครับ เก่ามากๆแล้วนะครับผม แต่ว่าตัวนี้มันแบบราคาแค่แบบ200 300 เองอะนะ ปุ่มกดต่างๆนะครับ ถือว่าทำออกมาได้ดีเลยนะครับ ตัว R ตัว L นะครับผม แล้วก็ตัว R2 L2 เนี่ย ถือว่าเป็นปุ่มที่กดแล้วกดง่ายนะ ได้ยินเสียงปะ ดีนะครับผม แล้วก็ปุ่มสามเหลี่ยมสี่เหลี่ยม XO นะครับ ไม่ใช่ดิ มันต้องเป็น AX YB ใช่ป่ะ กดดีเหมือนกันนะครับ ปุ่มมาอาจจะไม่ได้แบบเป็นปุ่มที่ใหญ่เหมือนจอยจริงๆนะครับ เป็นปุ่มเล็กๆ แต่ว่าก็ยังกดได้ดีอยู่นะครับ แล้วก็ สำหรับผมนะ D-pad เขาอะผมว่าเขากดยากไปนิดหนึ่งนะครับ มีความแข็งนะ ไฮไลท์ของรุ่นนี้เนี่ยก็คือตัวพัดลมที่อยู่ด้านหลังนั่นเองนะครับ แต่ที่ผมรู้สึกชอบมากๆก็คือตรงแผงเป็นแผงความเย็นที่มีขนาดใหญ่มากๆนะ มันสัมผัสกับด้านหลังของโทรศัพท์เราได้แบบพื้นที่สัมผัสเยอะมากอะนะ และที่มันดีมากๆก็คือไอ้ตรงแผงความเย็นตรงนี้เนี่ยมันสามารถกดลงได้ด้วยนะ เวลาเราเอามือถือหรือว่าเอาอุปกรณ์พวกแท็บเล็ตมาวางเนี่ยตัวเครื่องมีขนาดใหญ่เท่าไหร่นะครับผมก็จะรองรับได้เยอะมากๆนะสำหรับพัดลมด้านหลังของเขานะครับผมเขาจะเริ่มทำงานก็ต่อเมื่อเราเสียบสายชาร์จเท่านั้นนะครับผมนะแต่ผมต้องบอกก่อนว่าตัวเครื่องเขาเนี่ยเขามีแบตเตอรี่มาในตัวด้วยนะครับแต่ว่าแบตของเขาเนี่ยจะใช้เฉพาะสำหรับเวลาเราเอาไว้บลูทูธเชื่อมต่อกับมือถือเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเพียงพอต่อการที่แบบเราสามารถเล่นได้ทั้งวันนะเพราะว่า 300 มิลลิแอมป์ก็แค่เอาไว้เชื่อมต่อบลูทูธเฉยๆนะกับโทรศัพท์เราหรือว่าแท็บเล็ตเรานะครับ มาในทีนี้ผมจะมา test ให้ดูนะครับว่า มันทำงานยังไงนะครับกับพัดลมตัวนี้นะพัดลมที่หลังนะพัดลมที่ด้านหลังนะครับผมทุกคนจะต้องเสียบสายชาร์จเท่านั้นเลยนะครับพัดลมจะทำงานแบบนี้นะครับแล้วเราต้องเปิดเครื่องก่อนด้วยนะ ถ้าไม่เปิดเครื่องเนี่ยพัดลมไม่ทำงานนะครับ เวลาพัดลมทำงานเนี่ยก็จะมีไฟ RGB ที่อยู่ด้านหลังตรงนี้ให้เราด้วย สำหรับคนที่ได้มาแล้วทำไมเสียบสายชาร์จแล้วพัดลมมันไม่ทำงานนะครับทุกคนอาจจะเผลอไปกดปุ่มนี้ค้างไว้3วินะครับผมเราลองกดค้างไว้3วิปุ๊บ เนี่ยพัดลมดับ เห็นปะ แล้วเรากดตรงนี้ค้างไว้อีก3วิมันเป็นการเปิดปิดพัดลมนะครับพัดลมก็ติดละ เผื่อใครซื้อไปแล้วเจอปัญหานี้นะครับผมบอกเพนไว้ตรงนี้เลยนะครับทีนี้เดี๋ยวเราจะมาลอง test กันดูนะครับว่าความเย็นโอ้นี่เย็นแล้วนะความเย็นมันจะประมาณแค่ไหนนะครับที่ผมรีวิวอยู่เปิดแอร์อยู่ประมาณสัก28องศานะครับเพราะว่าผมประหยัดนะ <laughs> เช็คใหม่ปุ๊บเป็น10องศานะครับ 11 13 แล้วจะจุดนะครับถ้าเกิดว่าตรงกลางเลยเนี่ยก็จะประมาณ 10 องศานะครับผม ถือว่าเย็นมากๆนะครับ แล้วก็สักพักหนึ่งเนี่ยน้ำแข็งก็จะเริ่มเกาะ ไม่ใช่น้ำแข็งดิ มันจะมีน้ำเริ่มเกาะแหละปึ๊บ เฮ้ยยังเจ๋งอ่ะโอ้เย็นมากนะ เย็นจริง ทีนี้เราจะเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนเรายังไงนะครับ เขาก็จะมีคู่มือมาให้เราด้วยเหมือนกันนะเผื่อใครแบบว่าอ่านคู่มือแล้วสะดวกกว่านะครับผมช่างกับคู่มือไปนะครับผมเอาเป็นว่าถ้าเกิดว่าคุณต้องการจะเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนนะครับที่เป็น iPhone นะครับก็คือเราก็แค่เปิดเครื่องมานะครับผมปุ๊บกดค้างจนมันขึ้นไฟนะครับ ปึ๊บนะครับพัดลมทำงานแล้วนะครับทีนี้ก็มาดูที่มือถือของเรานะครับผมเปิดบลูทูธปุ๊บยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะ เพราะฉะนั้นเราต้องกดปุ่มนี้2ปุ่มนะครับปุ่ม Windows Key กับปุ่มแชร์นะครับกดค้างไว้2ทีไม่ใช่2ทีดิกดค้างไว้นะครับผมสักพักหนึ่งจะเห็นว่าไอ้ปุ่มสีเขียวเนี่ยมันกระพริบนะครับผมพอปุ่มสีเขียวกระพริบปุ๊บในมือถือของเราเนี่ยก็จะมีคำว่า Xbox Wireless Controller ขึ้นนะครับกด Connect เลยแค่นี้เองนะครับสำหรับการเชื่อมต่อนะ เอาเป็นว่าถ้าเกิดว่าใครมีคำถามในการเชื่อมต่อแล้วมันทำอะไรไม่ได้เงี้ยลองคอมเมนต์เข้ามาแล้วกันนะครับผมสอนประมาณนี้แล้วกัน ตัวนี้จริงๆแล้วต้องเดินขึ้นเดินลงเดินซ้ายเดินขวานะครับ ใช่ไหม แต่ทีเนี้ยถ้าเกิดคุณได้มาแรกๆเนี่ยอาจจะเป็นแบบนี้แล้วมันเป็นแบบนี้บ่อยๆนะครับผมไม่แน่ใจว่าค่า default มันเป็นอะไรนะ ไม่แน่ใจเหมือนกันแต่ว่าวิธีแก้ง่ายๆก็คือเรากดปุ่ม Windows ค้างไว้นะครับ แล้วก็กดปุ่ม joystick ข้างซ้ายนะครับพร้อมกันปึ๊บ เนี่ยพอกดปุ๊บแล้วมันก็กลับมาใช้งานได้ปกติแหละแค่นี้เอง อันนี้คืออีกอย่างหนึ่งที่ผมชอบมากๆเลยนะก็คือเราสามารถใส่เคสไปได้อะงูน้ำแฉะเลย ปึ๊บ ใส่เคสได้นะครับถึงว่าแผงสัมผัสของเราที่อยู่ข้างหลังเนี่ยอาจจะแบบไม่ได้โดน 100% ขนาดนั้นนะแต่ว่ามันก็ยังมีความเย็นที่แผ่เข้าไปได้นะครับถ้าเกิดว่าเกมที่ไม่ได้ใช้สเปคเครื่องสูงมากเนี่ยก็จะทำให้เครื่องเราเนี่ยเย็นอยู่ตลอดเวลาแล้วมันจะส่งผลถึงแบตเตอรี่เราด้วยนะครับแบตเตอรี่เราเนี่ยก็จะมีสุขภาพที่ดีขึ้นด้วยนะครับเดี๋ยวทีนี้ผมจะลอง test ละกันนะครับว่า Genshin Impact นะเป็นยังไงบ้างนะครับ ปึ๊บ ตอนนี้เครื่อง ประมาณ31 องศานะครับ ตัวเครื่อง31องศา นี่ ข้างหน้าจอเนี่ยก็ประมาณ31องศานะครับเดี๋ยวเราจะลองเล่นแบบว่า เปิดทุกอย่างสุดหมดเลยนะครับสำหรับ Genshin Impact การตั้งค่าผมปรับทุกอย่างสูงสุดเลยแล้วก็เปิด 120 เฮิร์ตซ์ไปเลยนะครับ iPhone เป็นแค่รุ่นเดียวนะที่เปิด 120 ได้นะครับผมสำหรับเกมนี้อากาศประมาณนี้นะครับ30 องศานะครับตัวเครื่องก็ยังรันได้อย่างแรงๆลื่นๆอยู่เลยนะ คือตอนนี้ยังเล่นได้แบบลื่นๆอยู่เลยนะครับเดี๋ยวสักพักหนึ่งเนี่ยพอเครื่องมันร้อนมากๆแล้วอะมันก็จะแบบว่า มันบ่ได้นะ สักพักหนึ่งนะครับ แป๊บเดียวนะ37องศาแล้วอะ38องศา เล่นไปเมื่อกี้นะ ทุกคนเห็นปะสังเกตปะแผงตรงนี้ของเขานะครับผมจะสัมผัสกับด้านหลังของตัวเครื่องเราแบบแนบสนิทมากนะมันยืดหยุ่นอะเราสามารถอย่างนี้ได้นะ อย่างเจ๋งอะ เอื้อ ตายไปแล้วหนึ่งเอาใหม่ เอาใหม่ <laughs> ถ้าทุกคนลื่นๆเลย นี่คือ120เลยนะ อ้าวแล้วอันติหายด้วย ไม่เป็นไร เล่นให้ดูเฉยๆไม่ได้แข่งจริงนะฮะ สบายๆเลย ถ้าเราไปเดินโลกกันบ้างดีกว่า พัดลมตรงนี้ยังเปิดอยู่นะครับทุกคน จะคือถ้าเกิดว่าเราจับตัวเครื่องเนี่ยจะสังเกตได้ว่า ขอบตัวเครื่องนะครับยังไม่ได้ร้อนเลยอ่ะปกติถ้าเกิดเล่นนี่ขอบตัวเครื่องนี่ต้องมาแล้วตอนนี้คือเย็นเจี๊ยบเลยนะ เย็นเลยอ่ะ ตอนแรกหน้าจอเนี่ยประมาณ37องศานะครับ ตอนนี้ประมาณ35องศานะครับ เย็นขึ้นเยอะเลยนะครับแล้วคิดดูว่า ตัวเครื่องเราอ่ะเย็นอยู่แค่ประมาณ30องศาต้นๆนะครับผม แล้วมันจะเย็นลงไปอีกนะนี่เพิ่งจะแบบเล่นไปพักหนึ่งนะครับผมแต่ว่าตัวเครื่องแบบเย็นขึ้นเยอะมากๆนะครับคือแบบมันดีมากอ่ะเว้นแต่ว่ามันไม่ใช่ wireless charge นะพอไม่ใช่ wireless charge ปุ๊บใช่ป่ะถ้าเกิดแบตเราหมดเราก็ต้องเลิกก่อนใช่ป่ะแต่จริงๆแล้วมันก็เป็นเรื่องดีนะเราจะได้พักไปทำอย่างอื่นบ้างนะครับผมจริงๆแล้วผมก็ไม่ใช่แฟนของหน้าจอ120เท่าไหร่นะพอเล่น60เฟรมแล้วรู้สึกว่ามันลื่นกว่านะครับ ตัวใหม่ล่าสุดนะ Arlecchino อย่างเท่อะคือใครเล่นเกนชินอยู่บ้างนะครับให้เดาว่า 40R1 ผมหมดไปเท่าไหร่ 40R1 Arlecchino ผมหมดไปเท่าไหร่ให้เดา ลื่นๆเลยทุกคน นี่คือปรับสุดทุกอย่าง120เฟรมนะ เปลี่ยนตัวบ้างปึ๊บ เบย เอาตรงนี้ยังไม่เคยมาได้ยังไงวะเนี่ย ลื่นๆนะครับ อ่ะ ไม่แน่ใจว่าเล่นผ่านไปสักกี่นาทีแล้วนะ สักประมาณสักแป๊บหนึ่งได้นะครับผมก็ยังแบบ นี่ก็35องศานะครับผม มาดูที่ด้านหลัง ตรงนี้ 20 กว่าองศา ตรงเนี้ย ตรงรูป Apple เนี่ย ประมาณ 20 กว่าองศาเองอะโอ้ยังโหด อ่ะ ความเย็นของเขานะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้เป็นหนึ่งจอยที่ผมแนะนำหลายๆคนนะ เพราะว่าหลายๆคนเนี่ยเล่นเกมผ่านจอยนะครับผม แต่มีอีกหนึ่งอย่างนะที่ผมรู้สึกว่าถ้าเกิดว่ามันมาในรุ่นนี้หรือว่ามาในรุ่นหน้านะครับ หรือว่า generation ไหนของแบรนด์ไหนก็แล้วแต่นะครับ ที่ทำจอยเกมออกมาประมาณนี้ แต่ว่าตรงนี้ตรงผิวสัมผัสนี้สามารถชาร์จ wireless ได้ด้วยเนี่ย มันจะจบมากๆเลย เพราะว่าคือ พอมันเป็นบลูทูธมันไม่สามารถที่จะ ชาร์จไปเล่นไปได้นะครับ ก็คือเราจะเน้นการที่แบบว่าเล่นเกมไปแล้วพอแบตหมดปุ๊บก็ค่อยไปชาร์จใหม่อะไรเงี้ยแล้วค่อยเอามาเสียบจอยใส่อะไรประมาณนี้นะครับ ซึ่งมันจะแตกต่างจากตัวพวก Backbone Razer Kishi เนาะพวกนั้นไม่มีพัดลมมาให้นะครับ แต่ว่าเขาเสียบสายเพื่อเล่นต่อไปได้เลยนะครับ แต่ว่าเอาจริงนะมันก็เล่นไม่ได้อยู่ดีป่ะ ถ้าเกิดว่าเราเล่นในที่แบบอากาศมันแบบไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะครับ หรือว่าเกมต้องใช้ทรัพยากรเครื่องสูง แล้วพอเครื่องร้อนแล้วมัน drop ลงอะไรเงี้ย ซึ่งจริงๆแล้วพวกนั้นก็เล่นแทบไม่ได้เหมือนกันนะครับ ต้องเล่นในห้องแอร์แบบห้องแอร์เย็นๆจริงๆอะไรเงี้ยถึงจะพอเล่นได้นะครับ อย่างเช่น Genshin Impact อะไรเงี้ย เอาเป็นว่าถ้าเกิดว่าใครดูแล้วสนใจนะครับ ผมวางลิงก์มาให้นะครับ ผมใครดูผ่าน TikTok เนี่ยก็กดไปที่หน้าช่องได้เลยนะครับ จะมีลิงก์อยู่ที่หน้าช่องนะครับ กดไปสั่งซื้อได้เลยนะครับ ผมเลือกร้านที่น่าจะได้นะครับ แต่ว่าไม่ได้ใช้ แต่ผมไม่ได้ซื้อตรงนั้นหรอกนะ แต่เดี๋ยวจะแปะร้าน Alice Play ที่ผมซื้อไว้ให้ด้วยอีกทีหนึ่งแล้วกันนะครับผมก็คือได้แน่นอนนะ โอเค แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ บ๊ายบาย